นี่ดูนุ่งส่าหรีนะคะ มาลองส่าหรีกันค่ะ สีสวยมากเลยส่าหรีอ่ะ สีหวานแหวว สีไม่เข้มมาก นั่น ดูสิ ดูเขาเวลาเขาเขานุ่งเขาเขาพับส่าหรีนะคะ
अंदर खोल दें।
นี่ตอนนี้ขาแอนไม่ลายอะ
อืม
ใช่ไหม ใส่กับ
หวาน <laughs> อ่า
เลกกิ้ง
ดูดูดู ขอเชือกมัดก่อนนะคะ วิธีนุ่งส่าหรี มัดมัด อ่า เดี๋ยวค่ะดูนะคะ ดูเขาพับผ้านะคะ วิธี วิธีพับ นี่ขนาดผู้ชายนะคะเนี่ย นะ คนขายก็ต้องนุ่งให้เป็นนะคะ นี่ดู นี่ <laughs> ดูนางแบบนะคะ <laughs> นางแบบ นี่ค่ะ โอ้โห สวยเลย นางแบบเราก็หุ่นดีด้วย
कितने रखे हो बोला?
แล้วเข็มกลัดติดจบเลยค่ะ
One second.
ส่าหรีสุดสวย ว้าว แต่งแล้ว แต่งชุดส่าหรีแล้วก็ต้อง <laughs> ซื้อเลยนะคะ
ไม่สวยเลยอะ
สวยอะดิ สวยหวานมากเลยค่ะ ว้าวนางแบบเราจะ ดูนะคะ ว้าว
เฮ้ยถ่ายรูปให้หน่อยอะ
ว้าว นี่ <laughs> ดูสิคะ คนหุ่นดีเนาะ นุ่งแล้วก็สิชุด นี่ อ้าว ชื่ออะไรดีคะ <laughs> ชื่อภาษาอินเดีย <laughs> โอ้ สวยสวยค่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อย